ค่ะมาต่อกันที่บทวิเคราะห์ปัจจัยหุ้นพื้นฐานนะคะก็สำหรับตัวแรกเนี่ยวันนี้เรามี paper อัปเดตของตัวเอราวัณนะคะประเด็นแรกเลยเนี่ยเรา preview งบไตรมาสที่2นะคะคาดกำไรปกติ108ล้านบาทนะคะดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเทียบกับขาดทุนปกติ151ล้านบาทในไตรมาสที่2ของปี65นะคะแต่ว่าถึงแม้ว่ากำไรที่เราคาดจะลดลง52% Q on Q ตามปัจจัยด้านฤดูกาลเนี่ยแต่ว่าเรามองว่าไตรมาสที่2ในปีนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าในอดีตหรือว่า pre-covid นะคะเพราะว่าช่วง pre-covid เนี่ยปกติแล้วเนี่ยกำไรในไตรมาสที่2ของเอราวัณเนี่ยจะทำได้ที่ระดับ 10-20 ล้านบาทเท่านั้นนะคะตัวกำไรที่เราคาดระดับ100ล้านบาทเนี่ยหลักๆมาจากการ demand ของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพนะคะที่แข็งแกร่งมากหนุนให้ ADR หรือว่าราคาห้องพักของกลุ่มโรงแรมหลักของเอราวัณเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงได้นะคะในไตรมาสนี้เนี่ยเราคาด ADR ลดลงราว 3% Q on Q นะคะเทียบกับในปี 61 หรือปี 62 ก่อนเกิดโควิดเนี่ย ADR ปกติของไตรมาสที่2เนี่ยจะติดลบถึง 20% Q on Q นะคะขณะที่แนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสที่3ต่อเนี่ยเราคาดกำไรปกติฟื้นตัวเด่น year on year เช่นกันเพราะว่ายังรายงานขาดทุนอยู่ระดับ12ล้านบาทนะคะแล้วก็เติบโต Q on Q เนี่ยเราคาดตามจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มากขึ้นนะคะล่าสุดเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็รายงานตัวเลขคร่าวๆของเดือนมิถุนายนออกมาแล้วเนี่ยเติบโต month on month ซึ่งเราคาดว่าจะเห็นการเติบโตของจำนวนนักท่องเที่ยว month on month ได้ตลอดในช่วงครึ่งปีหลังนะคะซึ่งหากผลประกอบการออกมาตามคาดเนี่ยกำไรปกติครึ่งปีแรกของเอราวัณเนี่ยจะคิดเป็น 58% ของประมาณการทั้งปีเดิมของเรานะคะแล้วก็ด้วยมุมมองที่แนวโน้มช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีโอกาสเติบโต half on half เนี่ยทำให้เราปรับประมาณการกำไรปกติปี 2566 แล้วก็ 2567 ขึ้นนะคะหลักๆก็มาจากการปรับเพิ่มสมมุติฐานตัวอัตราเข้าพักตัวราคาห้องพักต่อคืนแล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นขึ้นนะคะ ผลของการปรับประมาณการเนี่ยทำให้ราคาเหมาะสมณสิ้นปี 66 ของเราเนี่ยขึ้นเป็นที่ 5.35 บาทต่อหุ้นนะคะเรายังคงคำแนะนำซื้อสำหรับเอราวัณนะคะถ้าดูประมาณการใหม่ของเราเทียบกับที่ Bloomberg Consensus คาดเนี่ยจะ ประมาณการของเราเนี่ยจะสูงกว่าที่ราว 37% แต่จากแนวโน้มของกำไรปกติไตรมาส 2 ที่แข็งแกร่งแล้วก็เรามองว่ามีโอกาสที่ตลาดเนี่ยจะเห็นปรับประมาณขึ้นในช่วง preview งบไตรมาสที่ 2 นี้นะคะก็แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยในเชิงระยะสั้นเนี่ยเรามองว่าเอราวัณอาจเห็นแรงกดดันจากประเด็นความขัดแย้งทางการเมืองได้นะคะตัว2โรงแรมหลักของเขาตรงแยกราชประสงค์เนี่ยจะคิดเป็น 10-25% ของรายได้รวมก็มีความเสี่ยงถ้าสมมุติว่ามีการเกิดการชุมนุมขึ้นนะคะแต่ว่าที่ระดับราคาปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าสะท้อนความเสี่ยงดังกล่าวไปมากแล้วนักลงทุนที่อาจจะ กังวลเรื่องนี้รับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยอาจจะรอเข้าสะสมหุ้นที่ระดับประมาณ 4.20 บาทก็ได้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่พบกับนักวิเคราะห์ท่านถัดไปค่ะ
ก็มาต่อนะครับด้วยหุ้น EKH นะครับโรงพยาบาลเอกชัยนะครับเราก็มีพรีวิวผลประกอบการนะครับในไตรมาสที่2นะครับเราคาดการณ์กำไรนะครับที่58ล้านบาทนะครับกำไรปกตินะครับก็บวก 17% Q on Q แล้วก็ 19% Year on Year นะครับปัจจัยที่หนุนการเติบโตนะครับมาจากการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นะครับแล้วก็การระบาดของโรคเด็กนะครับซึ่งตัวเอกชัยเนี่ยเขาเด่นเรื่องโรงพยาบาลเด็กนะครับก็ทำให้ในแง่ของ occupancy rate นะครับปรับเพิ่มขึ้นนะครับจาก 70% ขึ้นมาเป็น 80% นะครับแล้วก็ในส่วนของ margin ก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับเพราะว่าสัดส่วนนะครับโรครุนแรงหรือว่าโรคเฉพาะทางเนี่ยมีสัดส่วนรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็หนุนให้ margin เนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูกำไรสุทธินะครับไตรมาสนี้อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับติดลบนะครับกำไรมีผลขาดทุนอยู่ประมาณ5ล้านเพราะว่าเขาจะมีบุ๊กในส่วนของรายการพิเศษนะครับขาดทุนจากการปรับมูลค่ายุติธรรมที่จากการลงทุนในตัว The Clinic นะครับจำนวน63ล้านบาทนะครับ ก็ส่งผลให้มีรายการพิเศษที่ติดลบนะครับแล้วก็ไตรมาสนี้ถ้าไปดูกำไรสุทธิอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าในการประเมินมูลค่าเนี่ยเราก็เน้น ในส่วนของกำไรปกติเป็นหลักนะครับเพราะว่า Core Business เขาถือว่าปรับตัวดีค่อนข้างมากนะครับเราคาดการณ์กำไรครึ่งปีหลังยังคงเติบโตดีต่อเนื่องนะครับจากการกลับมาของคนไข้จีนนะครับโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยจีนเขามีการออกมาตรการสนับสนุนเรื่องของ IVF นะครับให้คนจีนเดินมีการรักษาฟรีแล้วก็มีเงินสนับสนุนนะครับตรงนี้เป็นบวกโดยตรงต่อตัว EKH นะครับซึ่งลูกค้าจีนเขาเกือบ ที่เป็นต่างชาตินะครับเกือบ 90% คือคนจีนนะครับที่มารักษาตัว IVF นะครับเราประเมินการรายได้ในส่วนของ IVF ปีนี้เนี่ยน่าจะปรับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ 6% ขึ้นมาเป็น 13% นะครับในขณะที่ภาพรวมปี 66 นะครับเราประมาณการกำไรปกตินะครับปรับตัวดีขึ้น 21% นะครับเป็น270ล้านบาทนะครับเรามองว่าราคาหุ้น EKH ก็ปรับลดลงนะครับสะท้อนปัจจัยลบไปพอสมควรนะครับทำให้เราแนะนำซื้อนะครับให้มูลค่าพื้นฐานไว้ที่ 10.80 บาทนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับทางฝ่ายวิเคราะห์นะครับก็ขอจบประชุมเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ